ต่อไปนะครับก็จะอาร์มก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานของ ตำแหน่งที่3นะครับนั่นก็คือก้านของการปรับไฟเล่นไฟแล้วก็ก้านปัดน้ำฝนเองนะครับเดี๋ยวเรามาที่ก้านของตัวไฟก่อนแล้วกันนะครับซึ่งไฟตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ง่ายเหมือนปกติเลยนะครับให้สังเกตตัวที่ขีดสีขาวตัวนี้นะครับถ้าขีดตัวนี้อยู่ตรงคำว่า off ก็แปลว่าเรามีการปิดไฟนะครับตำแหน่งที่2ครับหมุนขึ้นไปตัวนี้จะเป็นตำแหน่งของไฟหรี่นะครับตำแหน่งที่3ครับตัวนี้จะเป็นตำแหน่งของไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่4ตัวนี้จะเป็นการเปิดไฟนั่นเองนะครับถ้าคุณลูกค้าต้องการใช้ไฟสูงนะครับเหมือนเดิมครับให้ดันเข้าหาตัว1ครั้งครับผมนะครับแล้วก็ถ้าต้องการใช้ไฟต่ำก็คือดันกลับเข้าหาตัวอีก1ครั้งเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ส่วน ไอตัวนูนๆที่โผล่มาแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการที่จะตั้งให้ระบบไฟเป็นไฟออโต้หรือว่าเป็นไฟที่เวลาถนนมืดไม่มีรถวิ่งเลยนะครับไฟหน้าจะปรับเป็นไฟสูงให้อัตโนมัติแต่คุณลูกค้าจะต้องกดตัวนี้ไว้นะครับกดเข้าหาตัว1ครั้งตัวนี้นะครับสังเกตที่ หน้าจอของตัวรถครับจะมีตำแหน่งคำว่า A สีเขียวขึ้นมาแบบนี้นะครับแสดงว่าระบบไฟได้ตั้งเป็นออโต้นะครับเวลาที่คุณลูกค้าวิ่งอยู่บนถนนที่มีความมืดไม่มีรถไม่มีแสงสว่างเลยไฟหน้าของคุณลูกค้าจะอยู่ในตำแหน่งของไฟสูงครับแต่เมื่อไหร่ที่รถถนนเริ่มมีความสว่างมีรถวิ่งสวนขึ้นมานะครับมีแสงสว่างในถนนนะครับไฟตำแหน่งของไฟออโต้ตัวนี้เขาก็จะ drop ให้มาเป็นไฟต่ำนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถตั้งเป็นออโต้ได้นะครับ ตัวนี้ ก็การใช้งานก็ง่ายๆครับระบบไฟนะครับตัวนี้ต้องการปิดไฟเลยก็ดันลงมาที่ off นะครับต้องการใช้ตำแหน่งไฟเลี้ยวขวาครับตบลงล่างต้องการใช้ตำแหน่งไฟเลี้ยวซ้ายครับตบขึ้นบนนะครับแบบนี้นะครับและนี่ก็จะเป็นการใช้วิธีการของปรับไฟต่างๆนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเพิ่มเติมนะครับการใช้งานของระบบตัว Stop and Go ตัวนี้เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับสำหรับลูกค้าที่ ต้องการอยากจะปิดระบบการใช้งานของตัวนี้นะครับวิธีการใช้งานการปิดระบบที่ไม่ต้องการให้รถดับในขณะที่เราจอดอยู่นิ่งๆนะครับให้กดตัวนี้นะครับค้างไว้ นี่ครับประมาณ 1-2 วินะครับ แป๊บหนึ่ง ถ้าระบบนะครับมีการปิดไว้นะครับจะขึ้นเป็นไฟสีส้มแบบนี้นะครับถ้าขึ้นเป็นไฟสีส้มแบบนี้แสดงว่าระบบ Stop and Go ได้ปิดการใช้งานนะครับเวลาที่คุณลูกค้าไปจอดติดไฟแดงหรือว่าจอดนิ่งๆเนี่ยรถจะไม่ดับนั่นเองนะครับแต่ถ้าต้องการอยากจะเปิดระบบตัวนี้ครับกด1ครั้งครับผม นี่ครับระบบก็จะทำการ หายไปนะครับไฟสีส้มเมื่อกี้ก็จะหายไประบบ Stop and Go ก็จะติดการใช้งานได้อย่างปกตินั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีการใช้งานของก้านปัดน้ำฝนนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเหมือนกับรุ่นเดิมๆเลยนะครับก็โยก1ครั้งครับ ครับเมื่อกี้ยกแรงไปเลยยกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการพัดหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นระบบหน่วงเวลาหยุดสักแป๊บหนึ่งนะครับแต่ถ้าเป็นระดับที่2ครับก็จะเป็นการปัด แบบว่าต่อเนื่องแต่ไม่ไวมากนะครับแล้วก็ปรับลงมาล่างเลยสุดเลยนะครับก็จะเป็นการพัดแบบว่ารัวแล้วก็เร็วเลยนะครับซึ่งวิธีการใช้งานก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนครับที่ต้องการอยากจะ ตั้งเป็นระบบออโต้ก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวลองตั้งดู ปึ๊บ โอเค ปึ๊บนี่ครับ ให้สังเกตที่หน้าจอของตัวรถนะครับถ้าเราตั้งที่ออโต้เขาจะขึ้นเป็นออโต้แบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึง นี่ ง่ายๆครับเลื่อนตำแหน่ง ไปตัวนี้ ถ้าต้องการเป็นออโต้ครับเลื่อนลงมาหนึ่งครั้ง นะฮะก็จะเป็นระบบออโต้นะครับเวลาที่ มีน้ำนะครับหรือว่ามีฝนเนี่ยมากระทบที่หน้ารถนะครับใบพัดก็จะทำงานเองอัตโนมัตินะครับและนี่ก็คือวิธีการใช้งานของก้านไฟนะครับก้านปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ระบบ Stop and Go นั่นเองครับ